สวัสดีเจ้า สวัสดีงามๆเจ้า ปะกันอีกแล้วเจ้ากับช่องป้านอม ชาแนลนะเจ้า อ่ากับข้าวเมืองเหนือวันละเมนูวันนี้นะเจ้า ป้าจะมายำผักจุ่มป๋าเจ้า เจ้า อ่า ตั้งหม้อต้มน้ำไว้นี่แล้วนะเจ้า เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะเจ้า อ่า ป้าก็จะเอาผักเนี่ยเจ้าลวกไปก่อนนะเจ้า ลวกสักกำนะเจ้า อ่า ลวกได้ทีแล้วเจ้า ก็จะเอาไปไอเอายกขึ้นสะเด็ดน้ำเจ้า แล้วก็ปั้นน้ำออกเนาะเจ้าเนาะ แล้วก็เอาหม้อต้มเนี่ยเจ้าก็บ่เป็นการเสียเวลาเนาะ น้ำห้าต้มละเนี่ยเจ้า วันนี้เราจะตำใส่ปลาทูเนาะเจ้าเนาะ เครื่องพริกตำของเฮาของยำของเฮาก็จะมีเนี่ยเจ้า มีกระเทียม มีข่า มีพริกแห้ง อ่า เอาไปผิงเจ้า ไปหิงไฟให้มัน อ่า หอมๆนะเจ้าเนาะ อ่า เรามาทำการตำน้ำพริกล้อกันเลยเจ้า เทใส่โคกลงไปเลย โขลกให้พอแหลกเจ้า แล้วก็จะเอาเนี่ยเจ้าปลาทูเนี่ยเนาะ อ่า เอาไปตำตัวพริกนี่เลยเนาะ ตัวโคกนี่เลย เฮาถอดแล้วก็ไอ้ใส่ก้างออกเรียบร้อยแล้วเจ้า เราก็จะมาตำเจ้า ตำพอแหลกเนาะเจ้าเนาะ อ่า ตำพอแหลก อ่า ยกอันนี้วางนี่ก่อนเนาะ ปิดไฟที่ว่าน้ำต้มปลาห้าก็จะ อันนี้เราก็จะมาเอาผักนะเจ้า อ่า ผักที่ลวกตะกี้นะเจ้า เราเอาไปสะเด็ดน้ำเรียบร้อยก็มาหั่นมาซอยก่อนเนาะเจ้าเนาะ ซอยละเอียด บางคนก็ชอบละเอียดเจ้า บางคนก็ อ่า เอาบ่ละเอียดพ่องเจ้า แล้วเราก็จะมาตำเจ้า มาโซะใส่ครกเนี่ยเจ้า ขออนุญาตใช้มือเหมือนเดิม คลุกเคล้าให้เข้ากันนะเจ้า เจ้า ทีนี้เราก็จะมาปรุงรสนะเจ้าเนาะ ใส่น้ำปลาเนาะ เพื่อความหอมกลมกล่อมนะเจ้า ปรุงในครกนี่เลยเจ้า เจ้า ชูรสนิดหน่อยนะเจ้า ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย บ่ใส่ก็บ่ลำนะเจ้าเนาะ ใส่น้ำห้าต้มลงไปเนาะเจ้าเนาะ ใส่ในครกนี่เลยเจ้า ก็โซะลงไปเนี่ยเจ้า ถ้าจะลำขนาดนะเจ้า หอมหอมนะเจ้า ยำผักจุ่มป๋าใส่ปลาทู เต้าอี้ก็ได้ละเจ้า กับข้าวเมืองเหนือบ้านเฮาทำง่ายๆเนาะเจ้าเนาะ อืม ทีนี้เรามาชิมกันก่อนเนาะ ก่อนที่ว่าจะใส่ถ้วยใส่จานนะเจ้า ชิมกันก่อน เนี่ยเจ้า ชิมกันก่อนเนาะ อืม ลำขนาดเจ้า ออกจะเผ็ดๆหน่อยเจ้า ปลามักเผ็ดเนาะ ทีนี้เรามาตักใส่จานกันเลยเนาะ ดูสีน่ากินขนาดเจ้า ลำหอยตัวน่ะใส่ปลาทูสามตัวก่อนนะ เนี่ยเจ้า ยำผักจุ่มป๋าเนาะบ้านเฮาเนาะเจ้าเนาะ อ่า ลองไปย่ากินกันพอนะเจ้า มักไผมักมันเนาะเจ้าเนาะ เจ้า คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะเจ้า กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าเนาะเจ้าเนาะ อ่า คลิปนี้ไปก่อนนะเจ้า ปะกันคลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้า